นำชัยนะครับ ปัจจัยช้างเด้อพายดำอันดับแรกคุยก่อนเลยนะครับ
เบ้นนำชัยครับ
ปัจจัยช้าง
กำลังคุยกันอยู่กำลังคุยกัน
บนฐานครับ
ครับหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของโจเจริญทางทีมงานของโจเจริญเตรียม
มันนี้ลุงหลอดก็อยู่บ้านสามขาครับตำบลโพนไส้อำเอ่ออำเภอโพนไส้ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บนฐานคือเบนนำชัยครับ รอลุ้นรอเชียร์ต่อไป ค่าบังเงาะยี่สิบห้าสิบครับ
ชัดเจนนะครับ
ราคาสร้างครับยี่สิบห้าสิบรอลุ้นรอเชียร์ครับ เบนนำชัยครับ
ลูกหลานทีมงานเป็นน้ำชัยนำมาสู่เพื่อใช้ชนะขึ้นสูงลงถ้าได้หลาย ๆทำคะแนนได้เยอะๆเป้าหมายคือ Honda Wave เป้าหมายคืออึ่งไข่
ขยับเลยครับ ทุกมองทุกบอลเรียบร้อย ทีมงานเป็นน้ำชัยนาฐาน ขอทางนะท่านเด้อขยับ ไว้เขาเป็นน้ำชัยยี่สิบห้าสิบขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานเป็นน้ำชัยจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไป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  เข้าขี้ฟ้าลิฟฮีลี่เลย เสียงอยู่ในขี้ฟ้าดังคือกล้องอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไงครับมันเข้าขี้ฟ้าไปแล้ว
เดินทางเนียบนะครับจังหวัดสุดท้ายดันเข้าเมฆ
เนียบแล้วครับ ดันเข้าเมฆไปแล้วครับโอ้โหสิเป็นยังไงโปรดติดตามเบื้องต้นก็
มากหน่อยซ้ำไหนติดตาม
เบื้องต้นดีแล้วครับ เบนนำชัยครับ
หมุดเมฆเลยนะครับ
หมุดเมฆได้ไปแล้ว หายไปเลยครับ รอรุ่นสิโพมองได้ครับสิเขาข้อได้หรือไม่โปรดติดตาม เห็นควนของน้องครับควนเป็นตัวโยกอยู่ครับควนควนเป็นงองอในจักหน่อยครับ
รอลุ้นจังหวะสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเขาหลังเมฆ
แต่ว่าบ่เห็นครับ มันเขาหลังเมฆครับ แต่ขั้วมันงองออยู่ครับ เออ
ที่
ข้อข้อมันเป็นเกี่ยวๆแล้วครับ
มันสอดสอดลงไปในเบื้องน้ำ
สอดทางไหนครับต้องโหติดตาม
ไปเก็บกอดลมน้ำกลางลางนะครับ
เออมันมีสอดอยู่ครับหลุดหลอดหมองใดครับ มันเป็นเมฆไหลผ่านไปเลยครับ เมฆนายตั้งหากครับ รอลุ้นครับ ว่าสิรุดสิโพหมองใดครับ ช่วงข้อมันบ่ยังเห็นข้อครับ เห็นแต่ควันครับ ข้อว่าเห็นเห็นแต่ควันครับ หางดีเห็นแล้วครับ แต่อยู่ตำแหน่งไหนบ่ยังหูครับ เบื้องต้นหางดีแล้วครับ
นะมากน้อยติดตามครับ
นิ่ง เบา
นิ่งเบาครับ
สูง
สูงครับ นิ่งเบาสูง
โอ้ยจะมันเบาแต่เนาะ
สุดครับ <laughs> ท่านลักษณะนี้แฟนพันธุ์ต่ำสุดครับ นิ่งเบาสุด
อ่าให้ความสนใจน้ำนะครับเพราะว่า
เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีรอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับผม
อ่าทาง
ขวาออกขวาตัวนี้บยบยอดแล้วเบิ่งแล้ว
มีความเบาแต่เป็นหูบสีโตใหญ่ๆครับ
เบิ่งกันไปนะครับ
เบิ่งกันไปครับ
เวลาตอนนี้ขยับมาที่ร้อยแปดสิบ
มัน ร้อยแปดสิบผ่านไป
ออกออกขวาได้ที่เบิ่งแล้วตำแหน่งตาเปาชัดเจนแล้วนะ
มันเบาครับ
เออ
สองร้อยเท่าไหร่
พูนผุนเบิ่งกันปัด
ต่อผู้ไรน่ะรุ่นกินเลย
ให้ให้ยับไปทางกะทิได้เด้อเพราะว่าถ้าคุณจะได้ช่องฟ้านะครับ
รุ่นกินโลด
รุ่นกินเลยตี
แมนเออ
กะย่างกะอย่ามันดู
ผู้ไรน่ะรุ่น
อ๋อเพิ่นเพิ่
จากตาเปล่า
กินโลด
นเพิ่นตาดีครับครับบ่ลุงหลอดบ่เห็นครับ
นี่ ก็แต่ลงมาหาเมฆขาวๆนวลๆกลางเมฆขาวนะครับ
ขาวนนวลๆครับ
เบาดีนะครับ
กลาง
ผู้ผู้ไรน่ะมันไม่แพ้
ถ้ามองเขาขาวล้วนๆนะครับ
ตรงขาวนวลๆครับ
แสงเข้าไปนะครับ
เอาเบิ่งเบิ่งครับ
เวลาตอนนี้ขยับมาที่สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
รุ่นกินน่ะแต่ว่าจะกินได้บ่แต่ว่า
สิกินได้บ่ครับ เกือบนะได้แน่นอนครับ
เออเกือบแล้ว
เหลือหมวกครับวันนี้ รอรุ่นหมวกซอยกันครับ
อะถอยหลังมาถอยหลังมาเบิ่งไปน้ำถอยไปน้ำ
อะไปชุดพูดละจ้างออกมาทางซ้ายแห้งก็ได้เลย โอเคโอเคครับ ลงสารกันดีแล้ว
หก
สองร้อยหก
นะครับ
สองหกแล้วบ่
สิบ
มันจะมาเกิด
แม่นครับ
โอ้ย
ปัญหา
กะเบิ่งกัน
โมมเลือดแล้วห้าสิบ
หมุนวนเบา
ใส่ใส่ฮอดใส่ละตอนนี้
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ก็มันอยู่ซื่อนี่มาหันแต่ว่า
อ๋อฮอดใกล้สิฮอดฟ้าขาวแล้วบ่
หมอพี่มันมาอยู่ทั้งพี่
ๆเบื้องเลขแปดสิบครับ
มันอยู่ทางเดียว
เออเพราะว่าว่ามันกินเลยแล้ว เห็นบ่หันน่ะ
อ๋อ
ลงคำนวณให้นะครับ เบื้องเลขแปดสิบแล้วนะ
แต่ว่าห้าสิบมันโมมเลือด
นี่นี่แม่นห้าสิบมุมเลย
ส่วนขาวขาวนวลๆ
ขาวขาวนวลนวลๆนะครับ
เนี่ยนั่นนั่นนั่นไฟ
เออ
บังไฟอยู่ไกลปะ
ไกลค่ะ นี่เลยกันนี่ขึ้นไป
เลยกันนี่ขึ้นไป
เบาดีเบาดี
เลยขึ้นไป แนมรัดกันนี่เลยนี่
แนมรัดกันช่องน้ำเงินนั่นวะ
แน่นอนมาก
แมนแมนค่ะนี่เบิ่งเลยนี่แนมขึ้นไปน้อยนึงนั่นนั่น
อ่าโอเค แนมขึ้นไปน้อยนึง
เขาแล้วนะ
ๆทีม
รุดป่าขาวลงมาแล้วบ่กำลังสีขาวผมบ่
ทีนี้เล ย เอาลอยหนึ่งกันเนาะ
กำลังสิเข้าฝานี่ฝาสีฟ้า
เชิญชอนน้ำเงินนะทันเดอร์
เบิ่งช่องน้ำเงิน
สามร้อย
ป่าทุยๆ
นั่นนั่น เขาแล้วนะ
สิบคะแนนผ่านไป
เห็นบ่
บ่บ่เห็น
นั่นเขาแล้วนะ
เปิดตัวเข้าหา
นั่นเขาแล้วนะ
ช่องลงเงินนะครับ
ซองน้ำเงินน่ะ
อะเชิญต่อเลยนะครับ
เข้าช่องน้ำเงิน ช่องนังผีบ่
ซองนี่ละนี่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 นั่นเห็นบ่นั่นลงมาฝา
บอกเบียดบเปลี่ยนเนาะ
ปล่อยมันผ่านแล้วโหลดพู
หลุดจากช่องลงเงิน
นี่เห็นบ่คุณ
ได้อีกห้าสิบวิ
มาจะเป็น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆเห็นแล้ว
ขาวนวลนะครับที่ดำ
ได้อีกห้าสิบวิ
ครับลุงหลอดเห็นแล้วครับ
งอๆน้อยๆแค่สลับนะครับ
ปาดมันเบาครับ
แม่นเบาแท้
โอ้มันไปไกลพ้ร้อม
โอ ยไปไกลครับ
ตอนนี้
มันบ่แม่นอยู่ใกล้ๆครับ ที่มองสี่องศาต่ำ
สามร้อยสามสิบนะครับ
คือมันไปไกลครับ แล้วมันบ่ลง
แปดสิบ
ลงมาอีก
สิบเพื่อเขาว่าพุ่นละ
ไฟ
แม่นครับ
สี่สิบห้าสิบ
โอ้ยแม่นอีหลีครับ เบาดีครับ
งองู งทุกข้อ
คอยเมบคอยขวางลดระดับเบาๆครับ เบาเป็นเบา เบาของเขาครับ
เจ้าขายแล้วบอกกบคอน่ะ
เบาครับ เบาสุดๆครับ
กำลังมาสิประกาศขายกบคอ
เมบได้ขวางได้ครับ กำลังสิตกใส่ฝาขาวแจมๆนั่นครับ
ตอนนี้เศร้าขายแล้ว
ตกใส่ฝาขาวแจมๆหัวโซโงะนั่นครับ
ด้านซ้ายของด้านของผาคุณแจมนะครับ
ตกผ่านลงมาแล้ว
เปิดตัวเข้าไป
เคลื่อนตัวอยู่
หกสิบผ่านไป
รุ่นรถฝาขาวลงมาฝาสีเท่าๆพื้นเดียว แล้วก็สิตกใส่ฝาขาวเป็นงามนะครับ ฝาขาวเป็นงาม
แน่นอนแน่นอน
อยู่ด้านซ้าย
เป็นน้ำไทย
ของสีขาวตกตรงกลางฝาขาวแจมก่อนสิมากระทบฝาสีเท่าๆครับ
โอ้ยเบากันนะ ใส่ตาไม่ค่อยดีกว่าไหนตาพอจะได้โดน
หัวตก สีเท่าๆเรียบร้อยแล้วเคลื่อนลดระดับเบาๆครับ
ลงพอเป็นบัตร
ตามฝาสีเท่าลงมาเลยครับ
แปดสิบกับพันแล้วนะครับ
แหะฝาขาวนวลนวลๆลงมาตรงกลางฝาขาวนวลนวลๆจุดกระทบต่อไปคือฝาน้ำเงินสีเข้มๆครับ
แน่นอนมากๆ
ออกสีเท่าครับ
อ่ะขึ้นเท่าขึ้นล่างๆนะครับ
พื้นเท่าพื้นล่างครับ แตะปลายไม้ตามลงมา
ตามลงมา สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
เบ้นนำชัยได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนน ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
บอลอสองสี่.